เมื่อเย็นวันนี้นะคะก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองจื้อกงนะคะมณฑลเสฉวนทางด้านของทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนค่ะซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลา
ค่ะ อืม
18:11 น.อันนี้เป็นเวลาท้องถิ่นนะก็คือวันพุธที่
อืม
17 กรกฎาคมนะคะอาคารที่ถูกไหม้คุณแม่นะคะมีทั้งหมดเนี่ย14 ชั้นด้วยกัน
อืม
นะคะแล้วจุดที่เป็นจุดที่พบต้นเพลิงเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ที่ชั้น
อืมอืม
1 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 นะคะอยู่ภายในตัวอาคารเลยแล้วก็ขณะนั้นเนี่ย
อืม อืม
มีคนอยู่จำนวนมากด้วยนะคะซึ่งมีรายงานจากทางเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการช่วยเหลือคนที่อยู่ในตัวอาคารนะ
อืม
ออกมาได้ทั้งหมดนะคะ75 คนนะคะแล้วก็การช่วยเหลือเนี่ยสิ้นสุดไปเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสักตี 3ได้นะคะก็ตรวจสอบแล้วรวมมีผู้เสียชีวิตนะคะจากเหตุการณ์นี้ค่ะ16 รายแล้วก็บาดเจ็บอีก39 รายด้วยกันนะคะค่ะก็เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อืม